ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณ ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ สำหรับ วันนี้นะเป็นสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับ ไม่ทราบว่าสัญญาณเป็นไงบ้างนะครับ คิดว่าน่าจะดูได้นะเพราะว่า อยู่จุดตรงนี้อยู่ในเขตของตัว เทศบาลของอำเภอเชียงแสนนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคือ เป็นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าวันนี้น้ำขึ้นหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าแม่น้ำโขงจะค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนในฝั่งที่เห็นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับ อยู่ใน ฝั่งนู้นฝั่งลาวจะเป็นแขวงบ่อแก้วนะครับ นะ ช่วงนี้ยังไม่มืดนะครับก็ ใกล้ๆจะ ใกล้ๆจะห้าโมงครึ่งนะครับ รู้สึกว่าแม่น้ำโขงก็จะไหลค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ ช่วงเย็นๆนี้นะจะมี บรรยากาศที่ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ ส่วนนู้นนะที่เห็นอยู่ฝั่งริบๆนั่นนะฮะ ก็จะเป็นส่วนที่ พวกแม่ค้าที่นำอาหารมาขาย ตามชายฝั่งนะครับก็จะมี พวกนักท่องเที่ยวแล้วก็พวกที่มาแถวๆนี้นะฮะมานั่งกินอาหารกันนะครับ ที่เห็นริบๆนู่นนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ ก็เลยออกไปตรงนู้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำนะครับ นู่นนะที่ที่เห็นตึกสูงๆอยู่นู่นนะฮะ ตรงนู้นจะเป็นฝั่งของลาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก็จะห่างจากจุดตรงนี้ไปประมาณสักแปดโลนะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ส่วนใน ตรงข้ามกับสามเหลี่ยมทองคำนะครับ จะเป็นเมืองต้นผึ้งนะครับ อยู่ในเขตของแขวงบ่อแก้วนะครับ ที่เห็น อาคารสูงๆเยอะๆนู่นนะครับนู่นนะอยู่ใน เขตของเมืองต้นผึ้งนะครับ คนที่มานะก็มานั่งเล่นไปด้วยนะแล้วก็นั่งชมบรรยากาศของแม่น้ำโขงไปด้วยนะครับ ถ้ารอให้มืดนะก็จะบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มืดนะครับ นี่นะบรรยากาศที่ ริมตลิ่งแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกเรือชาวบ้านนะฮะ ที่ ใช้สัญจรทางน้ำนะครับ นะ ก็เรือลำนู้นนะมาจากฝั่งลาวนะครับ วันนี้ยังเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันวันหยุดชดเชยนะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงแสนกัน เยอะเหมือนกันนะครับ ดูอย่างสังเกตที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะมีนักท่องเที่ยวที่ ออกมานั่งทานอาหารกันนะครับ ที่เห็นอยู่บนยอดเขาตรงนู้นนะที่เป็นวิวเขาสูงๆตรงนู้นนะครับ เป็นวัดพระธาตุผาเงานะครับ นู่นนะครับ ที่อยู่เห็นตึกสูงเอ๊ะเห็น บนยอดเขานู้นนะครับ เป็นวัดพระธาตุผาเงานะครับ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะที่ สถานที่สำคัญของ จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะฮะในเขตของ เชียงแสนนะครับ ผมมานั่งตรงนี้นะจะได้ยินเสียง ทางฝั่งลาวเขาประกาศอยู่นะครับ นี่นะนั่ง ชมบรรยากาศของแม่น้ำโขงนะครับ เมื่อกี้ผมลองมาเดินเล่นตามชายฝั่งนะก็จะมี พวกชาวบ้านเขาเอาเรือเอาเอาเอาเบ็ดนะฮะเอาเบ็ดมา มาวางวางตกปลาด้วยนะครับ แต่ไม่มีปลานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าเอาอาหาร มาวางขายเยอะขึ้นนะครับ ที่ผมสังเกตมีหลายๆร้านนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เขาจะ มาถามหากันเยอะนะจะเป็นกุ้งเต้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ กุ้งเต้นนะครับ ก็ในในตรงนี้นะฮะจะเป็น ส่วนหนึ่งที่ต่อต่อมาจากตลาด กาด กาดต้องชมนะครับ อยู่ในเขตของเชียงแสนนะครับ ก็ฝั่งนู้นฝั่งลาวนะฮะเรือจอดเยอะนะครับ <coughs> ก็เรือที่ใครต้องการที่จะนั่งเรือไปหลวงพระบางนะครับ ก็ในผมไม่แน่ใจว่าใน จะเป็นในจุดตรงนู้นหรือเปล่านะครับ <coughs> นู่นนะฮะที่ ที่เห็นเรือจอดเยอะๆตรงนู้นนะครับ นู่นนะไม่แน่ใจนะครับ ถ้าในส่วนที่ ใครจะนั่งเรือแม่น้ำโขงนะครับ ไปเที่ยวหลวงพระบางนะครับ ก็ไป ข้ามฟากที่ ไปข้ามฟากที่อำเภอเชียงของนะครับ แล้วก็ข้ามฟากไปที่ห้วยทรายนะครับ จะในจุดตรงนั้นนะก็จะมีจุดที่ให้เราลงเรือนะครับแล้วก็ล่องเรือไปแม่น้ำไป ยังไปหลวงพระบางนะครับ นี่นะที่ ผมนั่งดูอยู่ตรงนี้นะฮะรู้สึกว่าน้ำแรงเหมือนกันนะครับ นี่นะ น้ำก็ไหลแรงเหมือนกันนะครับ นี่นะ บรรยากาศเย็นๆนะครับก็จะมี พวกนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านในแถบๆนี้นะฮะก็ออกมา พักผ่อนกันนะครับก็ในจุดตรงนี้เป็นจุดพักผ่อนนะครับ ส่วนใน นักท่องเที่ยวที่จะนั่งเรือชมบรรยากาศของแม่น้ำโขงนะครับ ก็ในในจุดตรงนี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าจะมีอีกจุดหนึ่งนะก็ ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตรงนั้นก็จะมีจุดที่ มีเรือเช่าให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะ ข้ามฟากไปเที่ยวฝั่งลาวนะฮะแล้วก็ ชมลำน้ำโขงตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตรงนั้นก็จะมีนะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเรือเล็กนะครับ นะเรือลำนู้นก็น่าจะ ข้ามฟากไปฝั่งลาวนะครับ นู่นนะ กำลังวิ่งไปนู่นนะครับ เรือข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ก็ฝั่งนู้นนะดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็ยัง รู้สึกว่ายังรกอยู่นะครับยังจะเป็นป่าๆอยู่เยอะนะครับ หรือว่าธรรมชาติในฝั่งนู้นเขาก็ยัง ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ ก็เรือลำนู้นไปฝั่งลาวนะครับ ครับก็คงจะประมาณนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ บรรยากาศของ ยามเย็นที่ลำน้ำโขงนะครับ ในเขตของอำเภอเชียงแสนนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับโอเคฮะคงจะประมาณนี้นะครับ